ครับ พี่น้องปองไปสุคนสุคนนะครับ เลาะหาซื้อของอีกแล้วครับพี่น้องครับตลาดมีนบุรีคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเลย นะครับ มาเลาะชมภาพบรรยากาศนะครับ หาแนวอยู่แนวกินนะครับ คึกคักขนาดคนก็ดี โซนทางนี้จะเป็นโซนขายผลไม้รากไม้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นทาง อยู่ริมทางนะครับ เนี่ยโอ้มาเก็บ
กุ้งไหมคะ สวยสดเลยพี่โลละ140
บรรยากาศยามเช้านี่ก็โอ้ถือว่าคึกคักพี่น้องเลยนะครับ ผลไม้รากไม้นะครับโซนทางนี้ นะฮะเลาะซื้อของ นะครับ วันหยุดคนหลายพี่น้องเลย หลายแต่ได้ทางเข้านะครับ วันนี้ โอ้กระปูหน้า สมอ กระโปรงกระเป๋านะครับ วันนี้ถือว่าคึกคักนะครับถือว่าคนหลายพี่น้องครับ นี่ แนวอยู่แนวกินก็มีเสื้อผ้าหน้าแพร่ ของกิฟต์ช็อปต่างๆนะครับ โอ้หอยแมงภูโลละ20 บาทพี่น้องนี่
โลละ20อ่ะ
คนหลายพี่น้องครับ โอ้บักฮงหน่วยละ10หน่วยละ10 บาท เปิดบรรยากาศพี่น้องครับ คนหลายขนาดเลยครับผม สตรงสตอนะครับ มายามใดก็คึกคักยามนั้นพี่น้องเอ้ยตลาดมีนเนี่ยครับ มาหาเลาะซื้อของนะครับ ครบครันนะครับ ผักหญ้าปลาปิ้งลวงลายนะครับ เอาภาพบรรยากาศนะครับ คนหลายเฮาเอาบุญพี่น้องเอ้ย หลายปานเอาบุญเลยพี่นี่ ผักกระหลายนะครับส่วนมาก หลายเอาบุญเอาบุญห่อเข้าเลยแหละมื้อนี้นะครับ โอ้ผักนี่กำละ10กำละ15นี่ครับบรรยากาศ มายามเช้านี่ก็คนก็ถือว่าคนหลายนะครับ ไก่สดๆนะครับ เรามาหาซื้อของนะครับ มากระปุกกระปุน ตลาดเก่ามีนบุรีนะครับโอ้คน ทั้งพี่ก็คึกคักอยู่พี่น้องเอ้ย คึกคักไม่แพ้ตลาดใหม่เหมือนกันนะครับ ตลาดเก่า หาเลาะเบิ่ง ของบรรยากาศนะครับ โอ้ปลา กระพงปลาทู
กำไรสักร้อยมานั่งรองั้นนะคุ้ม
บรรยากาศโอ้คึกคักขนาดพี่น้องเลย
ใส่ใจ แล้วก็อะไรอีก
ร้านนี้ร้านพริกแกงพี่น้องครับ
Thank you
พริกแกงน่าอร่อย
แกงหม้อเดียว 30แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
กระปงกะปิ
40พอไหม น่าจะพอเดี๋ยวลองตัดดูให้ก่อน
อะไรจ๊ะ
ใช่ตาสีที่มันถึงโล
ร้านนี้ผักหญ้าปลาปิ้งนะครับ โอ้กำละ10 บาทพี่น้อง โซนทะเพียอาหารทะเลนะครับ กุ้งหอยปูปลามีเบิดนะครับ คงเป็นไข่แผงละ120นะครับ บรรยากาศนะครับ นะพี่น้อง บรรยากาศครับ ตลาดเก่ามีนบุรีนะครับ ผัก ร้านปลาแดกปลาร้าปูดอง ออกมาด้านนอกเลยครับ ปลา โอ้คนหลายพี่น้องเลย คึกคักขนาดครับ ไก่สดๆ ขาไก่อกไก่นะครับ70 80 60ตีนไก่นะครับ เมื่อนี้มาแต่เช้านะครับพี่น้องมาแต่เช้านี่ก็คนกันหลาย นะครับ คนนี่คึกคักขนาดเลยนะ บรรยากาศ ขนมจีนคั้นสดๆนะครับ คั้นใหม่ๆสดๆเลยนะครับ หมักพงหมักพริกนะครับตลาดสดพี่น้องครับ ตลาดสดเก่า มีนบุรีนะครับ
ซื้อปลาไปแกงจากโตก่อนแกงชี
ร้านปงร้านป่านะครับ โอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ขายดีห้าวแจก เนี่ยคนท้าเอาปลานะครับ ขายดีจะกระแจกเลยนะครับ เนี่ยออกมาทางนอกแล้วก็ลายพวกเนี้ย โคโลเคเลอยู่พี่น้องเอ้ยปลา โลละ40ก็มีนะครับตัวน้อยๆไซส์น้อย40 45นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ใหญ่ๆ65 บาท เนี่ย55ก็ใหญ่มีแท้ที่กันเลย ใหญ่ห้าวปันหมอนเตียวพี่น้องเอ้ย ใหญ่ปันหมอน ปลา แล่ไว้ให้แล้วก็มีนะครับ ป่า บรรยากาศ นะครับบรรยากาศคนเยอะมากเลยวันนี้นะครับ คึกคัก ปานาบุญนะครับปานาบุญพระเวทเมื่อนี้ กระโดดออกมาเต็มเลย โดดออกมาเต็มเลยป่าพ่อค้าแม่ค้าพ่อย่าม บ่มีเวลาออกมาเอา โอ้สะเดามาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สะเดา
เลือกเลยเลือกเลยถุงนี่ลูกอ่ะอ่อนๆเลยวันนี้สวยมาก
มะเขือ
โล20 บาทสวยจริงๆวันนี้
ไปแกงเขียวหวานมันต้องสวย
ใช่เนี่ยดูดิ
ผักงาปลาปิ้งหลายพี่น้องเอ้ยครับ
เทใหม่ๆสดๆเลือกกันเลย
3 กรัม 25นะครับ กรัมละ10 บาท ได้ลงแค่ล็อต
ตีถุงไงเนี่ยค่ะ ตีมือหนึ่ง
จราจรคับคั่งนะครับทั้งรถทั้งล่าทั้งคน ระวังรถระวังรถ รถกระไรคนกระไรมานี่ พักนะครับส่วนมากนะครับ แบ่งขายก็ยังมีพี่น้องครับ
5 บาทจ้า5 บาท
5 บาท 10 บาทนะครับ
อย่างนี้หาย
เอาอะไรไหมคะบายอยู่มาเลยพี่บายอยู่มาเลย กำเท่าไหร่นี่5 บาทค่ะให้อย่างนี้ไปเลยค่ะ
โอ้ คึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องเลย ทั้งรถทั้งคน นะครับ ลายปาดอาบุญมื่อนี้นะครับ ปลาหญ้าปลาปิ้งนะครับหลาย หมักทั่วโอ้โหกำใหญ่ๆเลยกำละ20 บาทพี่ ไม่แน่กำใหญ่ห้าวขาพี่น้องเลย9 บาท อันนั้นกระทุงละ20นะครับ มาหุ้งนะครับโอ้หมักโตน ลูกละ15 บาทนะครับ
โอ้มันบอกว่าแกงเขียวหวานสัตว์ ตาย เดี๋ยวไปแล้ว
โอ้ไข่แพงละ90แพงละ100พี่น้องลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ เนี่ย ตัวกำละ20 3โอ้มัด โลละ30 ตอนนี้ขายเป็นมัด จานละ20 เจอคือเก่านะครับ ตลาดมินนะครับ บรรยากาศนะครับ
อะไรจ้าอะไร10 บาท20 บาทเลยจ้าอะไรจ้า
10 บาท 20 บาท